จริงๆรถแบบนี้เนี่ยจอดเฉยๆอาจจะไม่ได้สวยมากนะแต่ถ้าได้วิ่งแล้วอะไรแล้วเนี่ยรถมันจะมีเสน่ห์มากเลย
ใช่ มาเดี๋ยวไปดูตอนวิ่งบนถนนกันครับ
No time for the games, gotta go. Really tell the ton of things, no need to explain. Always in my lane. I wish I could, I wish I could just go. No time, no time, no time. Ain't got no time. No time, no time, no time. Not on my dime. They watching, hawk eyes, beady, trying to see how I'm living. Sneaky, nah, can't get close. Greasy, stay working, never lazy. Used to dream about the top, now I'm here non-stop. Pressure cooker can't pop, never fold, never drop. No time, no time, no time. Ain't got no time. No time, no time, no time.
คันนี้เริ่มต้นเป็นแบบไหนบ้างครับ
ก็เป็นรถ วี เอ็กซ์ เลยคันนี้ได้มีการถอดโป่งออก
ครับ อ่า
ถอดโป่งถอดกาบออก
ครับ
ทั้งประตูเลยทั้งหมดนี้แล้วคันนี้งานของเราก็คือต้องมีการทำสีรอบคันแล้ว
อืม อ่า
แล้วก็มีการอุดรู
ครับ
อ่าอุดรูทุกชิ้นเลยที่เราถอดโป่งออกทำเป็นแบบสไตล์แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า เราทำเขาเรียกว่าสไตล์เฟก
อ่าสไตล์เฟกอ่า
อ่าแล้ว แล้ววิธีการอุดของเราเนี่ยใช้วิธีแบบไหนครับในการอุด
ก็ตัวนี้จะเป็นรูใช่ไหมเราก็จะมีตัดเหล็กเสริมขึ้นมา
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็มีการเขาเรียกว่าเป็นเชื่อมเป็นระบบ ซี โอ ทู แล้วกันอ่าทำให้เหล็กโดนไฟน้อยที่สุด
อ๋อ อ่า
อ่ามันก็ผลดีของมันก็คือเป็นสนิมได้น้อยที่สุดเป็นเหล็กโดนไฟน้อยที่สุดก็จะดีที่สุดแหละ
อ่า ใช่แล้วถามว่ามันก็หลีกเลี่ยงในเรื่องเขาเรียกว่างานโป๊ต้องมีอยู่แล้วล่ะงานโป๊งานอะไรพวกนี้ต้องมีอยู่แล้ว
อ่า ใช่มีอยู่แล้ว แต่ก็จะน้อยลง
ใช่น้อยลง
อ่า
แต่ดูจากสภาพโดยรวมคนนี้เนี่ยเป็นรถเดิมๆเลยนะดูดิ
ครับ เดิม
สมัยก่อนเคยเป็น two-tone
เป็นทูโทนอยู่ใช่
นะครับ เป็น two-tone แต่ก็ชั่วโมงนี้มันเขาเรียกว่ากระแสทรงแบบทรงแบบทรงลุง
อืม
หรือว่าทรงแบบพิมพ์นิยมเนี่ย
ใช่
คือมันกลับมาทำให้แบบรถในลักษณะแบบนี้เนี่ยเปลี่ยนแบบไปได้เยอะ
อ่า
แล้วเราต้องมารอลุ้นกันครับว่าสำหรับเจ้า วี เอ็กซ์ คันนี้นี่
ครับ
จะทำมาเป็นแบบไหนแล้วออกมาหล่อแค่ไหน
อืม
นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมมาแล้วครับว่ามีขั้นตอนไหนบ้าง วันนี้เราได้เตรียมขั้นตอนในการพ่นที่แบบแบบใสๆแล้ว แต่เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าขั้นตอนที่พ่นเสร็จแล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่พ่นเสร็จแล้วของรถคันนี้เป็นสีอะไรครับมาเป็นไงครับเฮ้ผมว่าคือจริงๆอ่ะเจ้าของรถมีการเลือกสีกันอยู่สักสักระยะเลยอะตั้งแต่วันเอารถเข้าจนถึงวันที่ได้พ่นเนี่ยลูกค้ามาสรุปสีเมื่อเช้าครับ ก็สีผมบอกว่าสีในแนวเนี้ยออกโทนเขียวแบบฟ้าๆนะครับ ข้อดีคือตัวเนี้ยมันจะมีความนวลของในสี ผมรู้สึกว่าเห็นแว็บแรกเนี่ยฝ่ายจะได้แต่งสีแบบนี้เนี่ยมันออกแบบหยกๆเนี่ยฝ่ายจะได้แบบนี้นี่ใช้ระยะเวลาอยู่เหมือนกันครับ ก็ step เดิมเหมือนกันครับ เราจะมีการพ่นนอกในนะครับ นี่ นอกในประตูนะฮะแล้วเรายกประตูออกพ่นด้วยเพราะว่าเราต้องการรายละเอียดในซอกในมุมเนี่ยให้มันออกมาได้แบบได้สวยเลยนะครับก็ในชุดนี้แล้วก็นี่ อุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างนะครับที่บอกว่าจะเป็นเฟกแล้วหรือว่าจะเป็นออสซี่แล้วเนี่ยก็จะขาดไม่ได้ครับในพวกกระจกมองข้าง มือเปิดนี่แล้วก็กระจกมองมุมต่างๆนี่ ตอนนี้เราให้กลับมาเป็นแบบเป็นตัวโลเลยก็คือเป็นดำด้านแต่เราเลือกใช้มาเป็นสีกันกระแทกของ Raptor เห็นไหมครับมันจะมี layer ที่แบบหนาๆนี่เห็นไหม นี่ มันก็จะมีการยึดเกาะได้ดีก็ คันนี้เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวรอเรา พ่นพ่นพวกประตูเสร็จแล้วเดี๋ยวนี่ตัวรถครับนี่นี่ตัวรถตัวรถ จำภาพนี้ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาพลิกโฉมมาพ่นแบบในตัวชิ้นงานที่ใหญ่ๆเนี่ย ผมว่าคันนี้น่าจะนวลน่าดูนะครับความรู้สึกเองยังชอบเลยนะครับในสไตล์นี้ไปเดี๋ยวเอาใจช่วยหน่อยนะครับว่าสำหรับ วี เอ็กซ์ คันนี้พ่นออกมาเต็มๆคันแล้วประกอบมันจะหล่อแค่ไหนครับไป
Three days later.
คันนี้เราก็ได้มีการพ่น ตัวรถนะครับ ในเป็นสไตล์สีของเขาแล้วนะครับสีคันนี้ก็จะออกสไตล์แบบเขียวหยกๆนะครับอมอมฟ้าหน่อยๆนะครับก็พ่นออกมาแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้เราจะไปเก็บรายละเอียดในเรื่องช่วงล่างกันไปเดี๋ยวเราไปชมเรื่องช่วงล่างกันครับ จะมีการเก็บรายละเอียดในเรื่องซุ้มเนี่ยเราต้องการให้ซุ้มรถมันลอยนะครับตอนนี้อาจจะมองเผินๆเนี่ยก่อนพ่นเนี่ยอาจจะรู้รู้สึกว่ารถมันเก่าๆเดี๋ยวเราพ่นตามซุ้มหมดแล้วสี่ซุ้มเนี่ยรถมันจะใหม่เอี่ยมเลย อ่ะมาดูด้านนี้กันครับของเดิมๆเนี่ยจะมาเป็นแบบนี้เลย ผมเชื่อได้ว่ารถเดิมๆโรงงานเนี่ย อาจจะมาเป็นสีตัวรถนะครับแต่มีการพ่นกันสนิมพ่นอะไรหลายๆอย่างแล้วมันอาจจะมีการทับไปนะครับเดี๋ยวเราจะกลับให้มันคงสู่สภาพเดิมแบบใหม่ๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปรอชมกันนะครับ ถ้าดูในกล้องเนี่ยอาจจะแบบอารมณ์นวลๆออกฟ้าๆ
ใช่ อ่ะ
จะเขียวหรือจะฟ้า
มันก็ออกผสมกันแล้วกัน
นะ
ออกเขียวๆบอกว่าเขียวมิ้นท์ไหมอารมณ์ประมาณนั้นไหม
ประมาณหยกดีกว่า
อ่ะประมาณเออประมาณสีมัน
อ่าประมาณสีประมาณหยกเลย
สีมันอาจจะมีข้อพิเศษที่มันแบบเจอแสงก็อาจจะเหลือบอีกแบบนึง
ใช่ ใช่
เจอในความมืดอย่างตอนเนี้ยไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่ช่วงประมาณห้าหกโมงก็จะแบบออกนวลๆอ่า
อ่า อ่า ออกนวลนวล ผมรู้สึกว่าชอบนะแล้วมันมีความหวานในตัวเอง
สวย ใช่
ปกติ วี เอ็กซ์ เนี่ยจะต้องบึกบึกบึนนะฮะแต่วันนี้เนี่ยจริงๆหลักๆที่เราจะมาให้ชมไงคือสีเต็มเต็มคัน
อ่า ครับ ใช่
อ่าดูดิ แล้วมัน
คันนี้เขาเรียกว่ามีการทำ step สี
ครับ
อ่า step สี step หนึ่งแล้วกัน
เป็น stage หนึ่ง stage หนึ่งเนี่ยก็คือจะมีการทำรอบนอก
ครับ อ่ารอบนอก
แล้วก็พ่นในวงกบประตูให้ด้วยนะฮะ
ใช่อันนี้มีการเปลี่ยนสี
ใช่
อืม
รายละเอียดของรถเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าจากรถเดิม
ครับ ครับ
ที่เราเห็นจากรถเดิมเนี่ย มีคิ้วโป่ง
อ่า
อ่าเราก็อุดนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ เดิมๆอืมมันจะมีคิ้วโป่งทั้งหมด
ก็
อืม
ภาพเดิมอาจจะหายไปหมดละ
ใช่ก็จะเป็นแบบสไตล์ออสซี่เลย
นะครับ อ่าเรียบเรียบ
สไตล์เขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องนี้เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเป็น
อ่าจะเป็น GX
GX อ่า GX
อ่า จะอารมณ์เดียวกับ Prado
Prado อ่าคือคิ้วโป่งจะออกไปแล้วแล้วก็จะอุดรูทั้งหมด
นะครับ นี่ อ่า อุดรูทั้งหมด
ทำเป็นแก้มเนียนๆบางๆ
ใช่
อ่า
แล้วก็ รายละเอียดของรถเนี่ยบางอย่างที่ของเดิมเป็นโครเมียม
ครับ
นะครับเราก็จะมีการตัดให้เป็นดำด้าน
นี่แหละคือจุดที่ดูดีและดูสวยสำหรับ
ใช่
วี เอ็กซ์ ที่ทำแบบสไตล์เขาได้ GX แล้วก็ทำเป็นสีเฟก
อ่าใส่ จี เอ็กซ์ ใช่
อ่าตัดด้วยดำด้านอ่าดำ
อ่า
Raptor ดำยี่ห้อ Raptor ครับ
มันก็จะมีทั้งทั้งมือเปิดกระจกมองข้าง
อ่ามือเปิด นี่
กระจกมองข้างด้วยนี่แล้วก็
ลงมาข้าง
ชายล่างกันชนหลัง
ชายล่างกันชน
จริงๆชายล่างกันชนหลังเนี่ยเอ่อเราพยายามทำให้ตัวนี้มันเป็นงานพ่นนะ
อ่า อ่า
เป็นงานพ่น
เขาเรียกว่าทำให้มันเป็นออกเลียนแบบสีพลาสติกเดิม
สีพลาสติกใช่
อ่าตอนนี้เราค้นพบแล้ว
อ่า
ค้นพบค้นเจอแล้วสีโทนนี้
พยายามอ่าพยายามรายละเอียดทุกอย่างมันกลับมาได้เหมือนเดิมแล้ว
อ่า ใช่ครับเหมือนจะออกเป็นพลาสติกแบบเบิกห้างมาใหม่ๆใกล้เคียงเลย
ใช่ใช่ อ่าแล้วก็
อ่า
ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่
ใช่ครับ
นะครับนี่
อ่า
รายละเอียดในการตัดดำของรถเนี่ยเราก็จะมีการตัดดำให้ใหม่หมดเลย
อ่า สีโทนนี้เวลาตัดดำนะดูดีนะ
อ่ามันออก
ดูดูสวย
ผมมองว่ามันออกแบบแนวแบบการ์ตูนการ์ตูนเลยอ่ะอ่า
อ่า แต่ว่าไม่ใช่การ์ตูนแล้วนะนี่ดู
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ล้อเบิ่มขนาดนี้
ดูจากขนาดนี้แล้วก็ในเรื่องสังเกตไหมครับถ้ารถรุ่นยุค
อ่า
เก้าสิบ เนี่ย
อ่า
ซุ้มล้อเนี่ยจะต้องเป็นสีตัวรถ
ใช่ ถูกต้องครับ
นะฮะเราก็มีการเอารายละเอียดของเนี่ยของซุ้มเนี่ย
อ่า
นะครับแล้วเราก็เลือกใช้สีกันกระแทกของ Raptor เหมือนกัน
ใช่
ใครที่ดูของเราเนี่ยจะมีความบอกว่าเอ้ยสี Raptor ทำไมมันมาอีกแล้วนู่นนี่นั่นมันใช้ได้ทุกรุ่นจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นองค์ประกอบหลักๆของรถเลยนะ
ใช่ อืม อืม ใช่ขยายนิดนึงก็คือ
อ่า
เราทำ step แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาหลายคัน
อ่า
อ่าเรามองเห็นว่าจุดนี้มันที่มันเห็นชัดๆเราก็เลยมาทำแบบเพิ่มเพิ่มเติมในในซุ้มเดี๋ยวนี้ในซุ้มอาจจะต้องเป็นสีตัวรถแหละ
ครับ อืม ใช่ใช่
ทำให้ดูเป็นเหมือนกลับมาจากโรงงาน
ใช่
อ่าเราจะไม่แบบเป็นพ่นดำไปอันนี้เก็บเป็นสีตัวรถแล้วก็ยิงเขาเรียกว่ายิงเป็นสีระเบิดก็คือยี่ห้อ
อ่า อ่า ใช่
Raptor ที่เราทำ
นี่แหละ
อ่ามันทำให้ดูรถแบบดูแบบดูรถลอยๆดูรถแบบใหม่ๆอ่า
ทำ อ่าโปร่งๆอ่าแล้วก็คราวนี้ประกอบไปด้วยเชสซี
ครับ
จริงๆเชสซีเนี่ยก็จะมีการพ่นกันสนิม
ใช่
มาดูด้านหน้าดีกว่าจะเห็นได้ชัดกว่านี่นะครับในส่วนของเชสซีเนี่ยเราก็ทำเป็นพ่นกันสนิมให้
มา ครับ อ่ะ
นะครับคือมันจะมีอยู่สามอย่างอย่างแรกพ่นกันสนิมอย่างที่สองคือ
ครับ
stage หนึ่งอย่างที่สามคือ
เปอร์เซ็นต์หนึ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
คันนี้เราจะพามาชมคือ stage หนึ่งเอ้ยไม่ใช่
พ่นกันสนิมแบบธรรมดาอ่ะ
พ่นกันสนิมไปเฉย นี่ก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้ครับ
ใช่ครับก็จะ
มันก็จะใหม่หน่อย
พ่นดำอืม
อ่าตรงไหนที่เป็นสนิมเราก็จะมีการปิดสนิมให้
ใช่
นะครับนี่แหละก็ได้อีกหนึ่งอารมณ์แล้วกัน
ครับ
นะครับแต่คันนี้จริงๆอ่ะที่มาชมตอนนี้มาชมให้ดูก่อนเสร็จ
ก่อนเสร็จใช่
นะครับระหว่างทำอ่ะอ c เซสซอรี่เยอะดูเดี๋ยวไฟไฟเฟยใหม่หมด
เนี่ยเห็นไหมใหม่หมดเลย
นะครับ
บอกแล้วรถทำสีหรือทำอะไรไปบิ้วใหม่ๆเนี่ย
อืม
ได้อุปกรณ์ของใหม่เนี่ยมันจะทำให้รถดูแบบอัพขึ้นมาเลย
ใช่ก็เดี๋ยวไปติดตามรอชมแล้วกันประกอบรวมร่างอีกสักประมาณสองวันนะครับเดี๋ยวคันนี้จะวิ่งสวยๆให้ดู
ครับ คร่าวๆคันนี้ทำมาใช้เวลาประมาณกี่วันแล้ว
โอ้ย สัก สามอาทิตย์แล้วกัน
สามอาทิตย์หนึ่งประมาณหนึ่งเดือน
ใช่ อ่าประมาณหนึ่งเดือนใน
นี่ครับ
step นี้นะครับใน step นี้หนึ่งเดือน
ใช่ อุดรูคิ้วโป่งอะไรคร่าวๆอ่า
ใช่เดี๋ยวรายละเอียดเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวไปรอชมตอนเสร็จอีกทีหนึ่งครับ
ครับ
ครับก็หลังจากขั้นตอนสุดท้ายคืองานสีเสร็จเรามาถึงขั้นตอนที่เราประกอบรวมร่าง
ครับ
นะครับก็ดูแล้วคันนี้ลวดทรงเป็นยังไงบ้าง
ทดทรงดูดีเลยดูสวยแล้วทันสมัย
อืมอืม
แล้วก็รายละเอียดทุกจุดเนี่ยแม้แม้กระทั่งตัดสีเทาตัดสีดำ
อ่า ครับ อืมอืมอืม
รายละเอียดตามมุมกันชนหรือว่าตามขอบไฟหรือได้ไฟใหม่ด้วย
ครับ อืมอืมอืม
มันก็เลยทำให้ดูดีแล้วก็สติกเกอร์ท้ายรถหรือว่าโลโก้คำว่า
อืม
GX เนี่ย
อ่า
มันทำให้บ่งบอกทำให้แบบรถดูดีมาก
จริงๆท้ายรถของรถคันนี้เนี่ยหลักๆเลยก็คือจะมีเป็น
อืม
ซี ดับเบิลยู ดี
ครับ
นะครับแล้วก็เป็น
อ่า
GX แล้วก็ตรง
อ่า
กลางเนี่ยอ่าเป็น
Land Cruiser
Land Cruiser
อ่า ครับ
คันนี้ได้มีการเปลี่ยนเขาเรียกว่ามือเปิด
ของใหม่นะ อืม
อ่าเป็นมือเปิดกลางสำหรับตัว GX เลย
ครับ
ครับก็ยางอะไหล่เอาออกหมดเลย
ใช่
ไม่เหลืออะไรแล้ว
อุดรูยางอะไหล่ด้วย
อ่าช่วงตูดก็อาจจะประมาณนึงแต่ช่วงหน้านี่เห็นไหมครับ
อืม
เราได้ประกอบรวมร่างหมดแล้ว
ครับ
มีฝาครอบวิน
อ่ามีฝาครอบวินครับ
อ่า ฝาครอบวินกันชนหน้าเนี่ยเรา เขาเรียกว่าอิงในสไตล์ Japan เลย
ใช่
นะครับออกสีน้ำตาล
อ่า
เทาดำเงี้ย
ครับ
หม่นๆแล้วก็ปลายกันชนที่เป็นของใหม่
อ่า
นะครับอันนี้เราก็เบิกมาใส่ใหม่ให้เรียบร้อย
ครับ
นะครับชุดไฟหน้าชุดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอันนี้บางอย่างที่ที่ไม่ได้เปลี่ยนเราก็มีการบิวให้ใหม่
ใช่
นะครับก็องค์ประกอบรถรวมๆด้วยมีการตัดดำตัดอะไรหลายๆอย่างแล้วผมมีความรู้สึกว่าชอบนะ
ใช่ดูดี
หลงรักอีกแล้ว
ดูดีดูสวยอืม
เออหลงรัก วี เอ็กซ์ อีกแล้วนะครับ
เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่จริงๆรถแบบนี้เนี่ยจอดเฉยๆอาจจะไม่ได้สวยมากนะแต่ถ้าได้วิ่งแล้วอะไรแล้วเนี่ยรถมันจะมีเสน่ห์มากเลย
ใช่ มาเดี๋ยวไปดูตอนวิ่งบนถนนกันครับ
step แบบนี้นะครับจริงๆผมใช้คำว่า stage หนึ่ง
ครับ
นะครับในการทำสีแบบนี้ นะครับอาจจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณในไซส์นี้อาจจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน
อ่า
นะครับจะเป็นการทำสีรอบนอกเพราะว่ารถมันเป็นไซส์ใหญ่
ครับ ไซส์ใหญ่ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีการอุดโป่งอุดอะไรพวกนี้นะครับใครที่มี
อ่า
วี เอ็กซ์ อยู่หรือว่ามี Prado อยู่อยากทำ
อ่า
step นี้นะครับ เบอร์โทรติดต่อผมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง
ครับศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหกห้าสี่ห้าครับ
นะครับแล้วก็ช่องทางเพจนะครับ JAAF Body Shop นะครับ
ครับ
ขาดไม่ได้เลย
ครับ
ต้องขอขอบคุณคุณเบียร์นะครับนี่เจ้าของรถนะครับ
อ่า เจ้าของรถครับ
ที่บอกว่าไว้ใจให้เราทำคันนี้ขึ้นมาใครอยากออกงานหรือว่าอยากไปไปชมที่งานเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีจัด
ใช่
meeting เล็กๆพี่เบียร์จะเป็นคนจัดจะเอาคันนี้ไปจอดโชว์ได้นะครับเดี๋ยวไปรอชมกันนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับ